สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับที่ดินสวยนครนายกบาย Taew ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆและคุณลูกค้านะคะ ไปชมที่ดินติดน้ำติดลำธารนะคะ ซึ่งความยาวของการติดน้ำติดลำธารนะคะ ประมาณร่วม 100 เมตรเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ เป็นที่ดินติดน้ำพร้อมสวนผลไม้ผสม พร้อมลานกางเต็นท์ด้วยค่ะ ที่ดินปรับถมเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูแลปรับพื้นที่อย่างดีแล้วนะคะ สามารถต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เลยนะคะ ซึ่งในขณะที่เราถ่ายทำนี้นะคะ เราเข้ามาถ่ายทำกันวันจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นวันธรรมดา ก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเล่นน้ำเข้ามากางเต็นท์กันอย่างมากเลยนะคะ ท่านนายทุนท่านไหนนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ นัดเข้าชมได้เลยนะคะ บอกเลยว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ ถ้าท่านนายทุนท่านไหนได้ไปนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่าราคาที่ดินแปลงนี้นะคะ ตกไร่ละ 5 ล้านบาทเองนะคะ ซึ่งบริเวณรอบๆข้างๆนี้นะคะ เขาขายกันในราคา 6 ล้านบาทต่อไร่เลยนะคะ ท่านนายทุนท่านไหนสนใจนัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะ ท่านเจ้าของอายุเยอะแล้ว อายุมากแล้วนะคะ ต้องการพักผ่อนนะคะ ก็เลยจะขายให้ในราคาที่สมเหตุสมผลค่ะ รอบๆพื้นที่เขาขายกันในราคาต่อไร่ 6 ล้านบาทขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านนายทุนท่านไหนสนใจจริงๆ อยากเป็นเจ้าของจริงๆนะคะ ราคาก็สามารถต่อรองกับท่านเจ้าของเดิมได้อีกด้วยนะคะ ท่านเจ้าของเดิมใจดีค่ะ ท่านอยากพักผ่อนนะคะ ก็เลยอยากให้คนดูแลคนใหม่เข้ามาสานต่อกิจการค่ะ ลูกค้าท่านไหนหรือนายทุนท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะนัดชมพื้นที่โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 แต้วนะคะ
เรียบร้อย แก้ว
ถ่ายให้ดูตรงบริเวณที่ติดน้ำติดลำธารนะคะ ซึ่งความยาวของการติดน้ำติดลำธารนี้นะคะ จะมีความยาวร่วมประมาณ 100 เมตรเลยนะคะ น้ำใสเย็นสบายมากๆเลยค่ะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ ในขณะที่เราถ่ายทำนะคะ เป็นวันจันทร์ด้วยนะคะ ก็ยังมีนักท่องเที่ยว มีคนมาเล่นน้ำกันอยู่มากเลยนะคะ ลูกค้าหรือนายทุนท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะนัดชมพื้นที่โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 นะคะ แต้วค่ะ บอกเลยว่าถ้าท่านนายทุนท่านไหนได้ที่ดินแปลงนี้ไปคุ้มมากๆเลยนะคะ ราคาสมเหตุสมผลค่ะ รอบๆขายแพงกว่านี้นะคะ บอกเลย ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ วนให้ดูตรงบริเวณที่ติดน้ำนะคะ บอกเลยว่าท่านเจ้าของดูแลอย่างดีเลยค่ะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ไม่มีขยะเลยนะคะ เห็นไหมคะ สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะ มองออกไปนะคะ ก็จะเป็นสวนนะคะ มีส้มโอนะคะ มีมะยง มีทุเรียนนะคะ แล้วก็มีมังคุดนะคะ ตรงท่าน้ำที่เราลงเล่นน้ำสะอาดมากๆเลยค่ะ น้ำก็ใสเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นทางเข้านะคะ ซึ่งทางเข้าของแปลงที่ดินนี้นะคะ จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เข้าจนถึงแปลงที่ดินเลยนะคะ ส่วนพื้นที่ตรงบริเวณที่เป็นลานกางเต็นท์ก็สะอาดสะอ้านนะคะ หญ้าตัดดูแลอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้าหรือนายทุนท่านไหนสนใจอยากเป็นเจ้าของแปลงนี้นะคะ นัดชมพื้นที่จริงได้เลยนะคะ บอกเลยว่าถ้าท่านนายทุนท่านไหนได้ไปนะคะ คุ้มจริงๆค่ะ ท่านเจ้าของเดิมดูแลอย่างดีเลยนะคะ ส่วนผลไม้ก็จะมีมะยง ทุเรียนมังคุดนะคะ แล้วก็ส้มโอนะคะ ให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะ พื้นที่รวมทั้งหมดนะคะ 16 ไร่ 120 ตารางวาค่ะ ราคาขายไร่ละ 5 ล้านบาทค่ะ ตกทั้งหมดนะคะ 80 ล้านบาทค่ะ สามารถต่อรองกับเจ้าของได้อีกนะคะ ถ้าท่านนายทุนท่านไหนสนใจเป็นเจ้าของจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและก็รับฟังนะคะ ฝากแปลงที่ดินติดน้ำติดลำธารสวนผลไม้สวนผสม และลานกางเต็นท์แปลงนี้ไว้ด้วยนะคะ สนใจสอบถามนัดชมพื้นที่ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0847793287 ใกล้เขื่อนใกล้น้ำตกใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากๆเลยนะคะ เป็นโซนแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ค่ะ